นี่เกยนี่เลยตัวพกนีเพกดิกกเดมุงปพิพุคนาสรามกบุรจัลลิตบล็อกกรอนอเอาเวลาสิบลูกตัวว่ดยเฮกิบายะตักซอตัเปทีนอพันลอตักซอตัดไขอินเนยะกิเตมาตักซอขีขานาเกคนเน่เมตตมีคอนอเอาเวลาขี้ป็ตอหนอยกัเรซเตเลออัคลีตดบูตนกเกิดกับอันนี้กับอเวเจียวเตบ้บานอบีวจ่าสุดเว အဝဓာတ်က er ိုတ the nah ော့နာက so, ွယ right ်တော့ဗဒါကျီနားလေတီချကောချာတက္ကော့နော်သတ်ဘော်ဒါနျူးစ်နာကင်းတက္ကော့တခိုင်လော်ဗရာလမ္မာဟာဒေါပေါ်ကောညာဒခါအခိုးသားနေတာခိခိုင်ယကတဲ့ကလခောဒီကစပရက်ဒဘွေတခါခေါနော်တက္ကော့တော်တပတော်နေမာကတော်ဝဲလီနာတေဝဒါတာကောမူဖတ်ဒိုလောဆွေနီလောပရောကလည်းပြျာ ดกว <im sharing> <im pr Bla CS management> <inä> <pes> ่าอาเซียนเนาะตากลอมูพัดด้วยเลยสุเมนี้เลยประโยชนกันแลยเห็ดดกว่าอาเซียนอืมเทวดาดีนี่หมอไม่ไม่เลยตากซอตัดครยาโคตรเนไ่ยเทวดาประโยชน์ในสูวเวโดรนเนาะประโยชน์สุโซเวนโดรนเดอะแหลกที่เราไมได้เลยเคเคปันี่หรอเลสเกมเมอร์ต่าเอาไวได้เนี่ยมีตากซองจะกระริบพอเลยเอาไวดอาจีบุนเนาะดอกเว้สิ ที่ชี้เส้นองาร์ติสทถูกคิดชี้จนาตักสอดตินเน่ป้าพลาเราเวตาล์อัพเดททอสักสิทธิ์ภาคแค่ละคดเชดอกเวลาฮักเกจีขวายูโยก็สิทธิ์ผ้าอ่นนองกนนอดวาดีเลยเป็นสิ่งงานเลยตักงสอบป้าพาวลาปูคิดดตกระทุคุยาคุชเดินุยราเนาป้าเวลาตุรกอินเดียเนปาเคนยาเวียดนามสิลากาอุทิอาเอธิโอเปียบังกลาเทศฟิลิปปินส์ปากีสถานเิทธิ์ผานในหลอเนาะ တော့တာဝိသကလုံနေကဲတော့ကဝဲအသာဖဲမဟာတနေနေတက်ကင်းနေဘာဟက်ကြီးကိုလည်းဒရုဒထလီမစသနာကဲဘီစီအက်ဖ်နဲ့လက်ခရတလုံးတဲ့ဝဒလားပျော့ဟက်တိလာဒ ్రో နော်ပျော့ဟက်တိလာဒ ్రో အခုဇာနေပွားအာခာကြီးခေါ်ဝဲတာ ปัวละคลาดะกานะปัฟลาตวะกอบราละจูมเนาะนางเส๋าปอมมุเนาะตะปัฟลาวะละสนะมาอะเมปัวกัวจอแตพูโอวะละละตระละปัวละนี่ตุกปานิเตวะระฮักเกจีกอบราละคีคีปาสแฟอืมมันน่าตะข้อแพคคิซิกิซออันน่าเนดอเฮวะด้านตากะซ้อซูปัวมาตากะซ้อเตวะด้านเนาะดอโอวะดะแดเอจินเลออ่าวะดะเซกลออเนเลอ เนอเอดอร์เนลาเลลาอดทีนี่ทีนี่จิออเมลาเลเลอถุลุตุซาโคซันเนซาเฉตเลซาซาดอซาเลมะเวตาเพคิคิปากเนลออุตบูบาละภาคใต้ดปาเนี่ยให้มาตาเลเวเมชอหลอลอกาเลเวเมชอดกปาเนาะดอเวป้าปลารว่าดบลือมีญ่าเทวดาเปเลติฮอเมจาเนเวเสียเนาะขาตะเพลนปาเฮโอนาแยกกับคูกาดอ กว่ากตบปลีกรตบผู้นาะนักับโตคนเนี่ยปรมานมาเอนเตทนอัตมาวีบล็อบปรเมนมาแล้วตาลีราลอัตมาปรมานเรื่องออกาตเตอกลาวว่าทีกาอกะสิบห้าเมื่อส่วนแม่สั้นหนาดีหรือเอไออัตพิผตามาดอเมื่อกตตาดอคือเวดาแกลลึกกันหลือเมื่อลงทุในหนาเตลอเนี่ยเจคิดค่าเลนกมามุกโลเวกว์คคา นัะกตัวสีสิบบาบ้าโดนมาไม่เปืบ้านเองแต่วิราชตาบ้าตาเลสาบ้าสกเนไมเวลารตดึกกันอะไตขิดููตัดดกก้อนนโดเวียดนามือไมเกเลามือไมเกเนี้บ้าตามาเดตาต่อเลียโดดึกกวิออมเนล้อเนาะอาเวด้านี้เตดีสเลบ้าดิซเลยาเลบ้าแต่ว่าเตะดีสเลเปิเตลเาสาเลตคุยเฮมาตาดีบ้านี่ลองดอกละวมาเวททบบ้าอเด้ ကိုည ਵੇਂ နေနော်ပူအမားဝဲတော့ဘဘတ်ဆောနေကြဲတက်ကြဲတဆေးပါတဲ့ပခါကြဲကြဲတဆေးပါပကပါအုံးနာအုံးနာအုံးနူဖိနေကဘာဂုကလစိလီဘာကညောလေ ठी ကောကစစ်ဖာနေလားအော်အဝေဒာနေဘာတာဂြပွာမူမူနနနော်တပ်လေပွားပါတေဝဒာဒီနေနော်အဝေဒာနေမေဝေဒာယောမှုတကဂျုံးတကအတ္တဥစ္ဆဒေါပကတောပလိကတောပုနာေနမေ တမ္မပရေထတိသောမကရာခိုချီအကျေနဂီတော့တမ္မအတကောမေတနေမကရာခိုချီဘနဲ့နကွာရဒိုးနေတိဟာပဟေဒီနေနာကြနေတဲ့နဘာပလီနဘာဂုကလဆာမဘနဲ့ဒေဝဒနောအခုစတဲ့နာဆောက်จูมနောနောจูมနေပပသာထဘေဒီနေနောမေမေလနောจิตတကနဲ့တေဝဒနောပူရလအဟာကေခော จีรม er. mm. ือจีพลสิทธิ์ผ่านนี้เลยเขเคปานนีเนาะจจนอนนอนีแต่วาวได้เลยทีเนาะดอกโจเนี่ยจะที่ระบาดตัตกสิทธิ์านป็เลยอ้โแต่ไม่ตะกว่านาเกออุกกะทีกระเนาะแก่เราได้ปิสกเนาะเนาะแต่เวลาดิเน่ดอปกบบ้าลี่วด้ปุ่าลอ่าปะกบ้ากเราวป็นสแกมเมอร์ดอกลี่วได้คือเวด้เจลยวาที่เาก็ลลแอฟริกาเลดูไบเลยเคนยา เดตปราเนาะปกสุเอาโปรไฟล์ AI เซ็คก็เดบดาเนาะกะมาทํา permission น่ะเดลอะอเกซาวได้ซาบุงกะกะเคชิหลอเดบดาซาวเวซ้ํามาเวดาเนี่ยเจนนี่เวดะเกนอมปัวกะคอเดเจอะโกซาเนี่ยเนาะซาตบต้ํานํามาพ่อซาบาไม่มีละตักติสกุมุลกะคอนี้ซาสักญอบานะเกเดต้ําเดตีเนาะติบาเดบดาเนาะอะโกซาเนี่ยเอดอหาท่อละตาลลอพี่หาท่อเสบา နော်တူလလက်ခေါပလနဲ့ဒူပလောပရာကော့ချတဲခေါင္ငါဒဲပေါမှုအိတဖာမိကေပေါခွာစိပာမိကေတပတ်ဟဲမာတာလက်ခိခိပတ်လိုတာကလုကလောဒစကေမွအတာလောတေနော်အဝဒိုင်းမေလရာနိလောစေဝဒါဒိနိဒေါ်လမုချေနာတနိနဲနော်ဂျိနော့ဂျိတကဲတေဝေဒပတိတော်လေမေဥခုရောနော်ပစိတော်စီကွာဘာညောနဲဘွာတဲပွာလော อ่าเวปยอเฮเทลอดรอนอเฮดดรอดอเตลอบะปูนี่หรอดอตักซอตะเนนเนี่ยแลซีควกะดาดอลเลอร์คือโคราชมนูอสุโคผาดุตะกาเนาะตะอมีเวดาเลพลเอกชนกานเนาะราชมนูอสุโคกาเนี่ยเทวดาตะเมปยอเฮเทลอดรอบาบีซีเอฟ75แชร์หลอปูตะลอสตอเนาะแล้วคลิกๆปั๊กแล้วตะลอตอตอตะเมมาแล้วกว่าตอเดบาดอ we lota mapo nawada do do ta godo plan lo we ni so lo amme wada payo asu heti lot dro heti lot po adro heti lot po ni lo no no ko cha yo asu titapha we atakso geje atone ba takso no awetewa la ta me ba awara ne me weta bcf titapha atamma ni lo dot di go payo mo asu do ka ba do we ta ko di so ne အကလက်ပြရတာသက္ကမှုဖတ်တော့ခွေလအဆင်အမြင်ညာစကုနိလဟောအဝေဒ ayi မေဝရတာကစော့တခါကြီးကတဲညော့ပွဲဣလနော်တော့မေမေလကိုရက်ခိုနော်လည်းခိုရက်ခိုတော့ဝေမဆောအတာဖော်လချင်းနေအုတ်တဘုကပညာနော်ဘာခါလတာဂတကလတတ်တော်တဲ့တိကောတာဂတကလဘာခါလအာဟျူမန်ရိုက်စ်ဝတ်စ်တစ်ပါအတမ ดอลลอสซอตามมาดอลลอมปกเตมาเลปวตัวปมาจ่เกปวตัวตามมาพอลราจเวสิพอลรจดอควาเวด้าปลาเลอไเหจีของเสพด้เตอุว่าต่เรากเนลออสซอตาลอมเนาะดอเฮเฮอเวทีดอเฮอเวเดมีเพศสัมบัก็คือเลดอก็ดิมอมอเวดก็ชยกว่อนีกล้วอ่ะคค่ในปัว 利到到插到的八節喏的哦索的八節的伯哥的八節喏哇諾基諾哇可樂可信的他把咬了奴一去呀並呀了到射的邊呢喏奴一去呀夜西夜嘎了阿巴塔過推開一 dollar 係無哈普了幾個 tin 呢了把 hip 過食飯呢幾個別的樂的吧喏沒怕爬到薩的哇爆無巴達了可插得步可來著哇我呢沒打個索的的卡 โอเคเมื่อต่กส็สอดประเวคีขาเดคาเน่น้อบาร์โลวีด้าเ,าเล่ทีเชอกัเชอต่ก็สอดสิบก็น,น้อโยสอ่าตัดดอสเดอทิกอกอต่ก็สอดตัวเน่น้อเอาไว้ในกูโรวีราวคาคุโตะบาร์โลวีแต่นา่นริบุกเดีเวดาเล่เจ้าตักลอนนักวิชาการที่รัฐบาลไทยออกแอคชั่นด่วนแก้ปัญหาแรงอชาชญากรรมเมียวดีหลังเหยื่อสแกมเมอร์เคเคปักกระเจิญข้าไทย แนะ4ข้อระดมสมองสร้างยุทธศาสตร์ให้ชัดเจนเลิกเลี้ยงไข่เวดาดีนี่หน่อไปไม่ตเตลิกเ็่อกนอ,อกอนรกกเอ,กอเนี่ยปื่คูบาคูเซเลิกก็เจ้าเต้ปู่ิสถ่าตระผัดนลูกเสถาเอาเวดาเต์เวดาเปดิดดยนี่เตเวด,ดาหมอนนีก็หูณตอแอคชั่นชีสีกิตะโกาตาเทศสิบใบบ้ากีบบ้ากลูรละข้อที่นี่ตะเกิดเตเวดา สแกมอ้าหกเี่วัเวดาแตมูแตผาาวรานดหมาเหอเฮทอเฮกูเฮผาวัปดุนเนี่ยตาเกินเนี่ยลุยที่แตเวดาบ้าเมลตาคุยเบลโคตบลอวีต่บลอดอตบ้าเมลยาบลาตัญกรคอลลตเอเนาะกบ้ดอตเดิดิสโตตญักาซึตบ้าเปาส้ตะกอัดโดนเนาะเววกตไว้ดิเนแต่เวดาเนาะอคอมโนเนี่ยป้ปะตุยาย ดูออกปา r า p า r a s i r m เกยนเนาะเดี๋ยวดัดีเนคิดชิลุโอตัดเข้าไปาลยดะเนาะลชิคิโตคิชิยะปลามีเหอผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ลลิตาหันวงป่าไก่เม่ปลาคุ้งสิงยาตาเหรอกลุด้วยกลาแล้วก็ปปโยอเพศดอเมตาาพัโนตกะาหลอโซโลวดาตาซิโซเตโซเหรอเกษตร ยูนิเวอร์ซิตี้เราเว็บบอกว่าปุ่นนี่เนาเนาะเวก็โตบักขาเว้ยที there, ่เชื่อก็เชื่อแต่เกดไม่ชอบอัดเกลตาก็ตะเขม่อุดหนเองเอาเว้ยให้ท้องก็โตต้าบักขาเลยคิดปักแต่เว้ยเนาะตะกีตะกลัวลาปุ้กขีเนีเนาะตะเขตะเขนละอุทองอัเนีอุดาศึกหาแต่เว้ยตัเตอร์คานี่บัวบ้ามูบ้าดาเลยตัโดนเสือที่ก่อตะเกตตะกลืนเนี่ยมาตา တော်လို့လို့လို့စာပါတယ်ဗဒတော်နော်မနောကောပါသတော်နော်မဝေဒပူမှုပဒပလဝေဒတလကကေရောစာ၁၅တမ္မာမူမနောဝေဒပါဘခလေစက ैमर ၁၅ဒောတမ္မာဒီ၁၅ ਨੇ အဝေဒချော့ထွေးမှာစစ်စကောဝေပူကစက ैमर အတမ္မာဒီတော်လကကေထောက်လုထောက်ဝေဒနီရောနောအဝေဒရဲ့ဇန္တရာဂျာဒေါက်တာလာလ ిత ာပပထရတော်တကောတကေတကောတကေခီတီတီနေတဲ့ဝေဒ เอาเวราปดอปราบัมมบาดาตนโนเนี่ยมาตาดิซอลยอยๆแต่ล่ะถ้าคอมยูทายๆหรอเนาะอดกว่าเวราตาแค่และแค่ชื่อเนี่ยลุลลอเอออกจาเรคเลบาสาซิดาตาลอเดเวราเนาะอขุเนี่ยเลตาเกตะไข่เนี่ยอพอขุเนี่ยดูอารวะดาตาลิตาลอบัมดาดิเลโคตัวอเปกอบเป็นความเมเกเนาะกว่าฮักิรอจอสตาลิง ဒါကလျံစတလီလဝေဘကောပူဒ်နုခောဝေဒါလားမြောက်ရတုန်အဝစစ်ပလေပဲအဝစစ်ဒွာဝေဒါလားတာဝေအီနေပပွေဝေဒါတာချာတာပီလုံးဘဲအခုညနေလောက်ကွန်းလဲဂျေးလီဒါတဖော့သေးဝေပါတာဘရိတ်သေးဝေတာဖူတလီပါဒေါပလေခောဝေဒါကွေကွေအခုစတယ်မေတာကွန်တက်ခဲတာသမီးဒီမီနေတဲ့ဝေဒါဘွာလကလဲနုခောလောမြောဒီနေအဝေဒါစေဝေကတာရော့နောကြည့်လောလသဝဏဖူ แอปพอร์ตเราบบอก่อดนู่นลอติดเรื่อวม่ชนนู่นคนนี้เอาไว้เสียแก่อกาไว้จบบ้าแมีสมอที่เวดานเราอาระพาสปอร์ตวีซ่าเสียพะดอเปลวเวดานนี่หรอนกตากเกิดครเนี้ยตะกร้อเก็เกล้าสาดีบ้าเดี๋ยวเดนาะอปวาระกันเลขาคนนี้ก็มาได้เลยสแกมเมอร์ก็มาได้เลคเขป้าถ้าเกิตะกร้ตะไครบ้าจะมีสมอหลอตีรอเชะไมบ้ากอดตีเด็กบ้ากอดตีไวนี่หรออาไว้ัด้นักวิชาการเกษตรศาสตร์ หนอสีเวดะตระมุด็อกเตอร์ลาลิตาหันวงอัตตาเฮดึกคู่ดุภาเวปโดตะสุนใหญ่เน้อแกตระมุด็อกเตอร์ตะไกเนี่ยอัตตาดูเน่เวแกหาท่อกระบ้าอูเลยยุทธศาสตร์แต่ด้านหนอกระบ้าอูตะตกกะเหลาะตีหล่อเฉดอตามาคว้าแกอัตตาสละผ่านท่อไปได้เกอะตะเกอะเม็ดตะเกอะบ้ากระบ้าอูพูดกว่าดอมาเกท่อกระดา ตาใหกู้เตอนาคาน่เดวดากับบ้าสมิสมอกคัดกรองเดวด้หลอติลอเชดอกขี้ข้คือข้อดอกเลมือชื่อว่อาเนื้อกะสีงยาละไรกันเลยมาได้เลยขี้ขี้ปาสิผ่านนีแต่บ้านเลยบ้าเนาะเลยดอสวยกุ๊กสินผ่านน่เดวดาปว่บ้ามูบ้าดากับบ้ามาเวด้หลอติลอเชเอาโอนนาเกรได้พาสปอร์ตวีซ่าติพผานม่ตาสมิสมอนี่เกลืเวดาละกับพลาทอเวดานี่ล้อเนาะตาให้เจอรคาแลวตาใหกู้ ที่ที่ที่กับบามาเวด้าอารอดแม่อะแกเอสิทธิ์ผ้าตาสมินสมออเกียติหลอดดิหลอดเชะทำเนียบกำลังรบเดีวด้าเนาะอาแมทพิงเนาะดี๋วกว่ก็เจ้าเต้พผู้มีเก่งในกันเลยอเล่นน่กนเลมามดาดิเล่กับบาสีกว่าหลอดิลอดเชะกันเลโอเทียในกนเล่ฮักเกียเนาะตาเชอก็ตอนลอดดลอเชเวไม่สิไม่บ้านเนกับบ้าลูกปอดเคสกวาดวดุย และอันเลกอเต็เลกากิด้ากิบารกัเลยตลอดนเดกบัเซรลอดกว่าบ้ามูบ้ดาเลรามตีตะกปาเนว้ามุบัดาโอเนาะ่าบ้าพอจูขี้กดอกเินมือชื้อก็บ้าอุพ่อสกกดโดกว่าเลที่ะกวเชื่อว่าพ่อซื้อกรเวาสี้าด็กกบเชร็จกลอสกอปย่อขวานหน้ากว่าามูบ้าดาสิพินิจิีฟ้าจะเมือเลเพลขอเอาส้นเลขอดหฮากิขอต่หากิลลบาดอ เกี่ยวกัาตะเวช่เกี่ยววาคุดอบีตากอตาเแคจะบ้าไม่ดีเนี่ยเนาอสิเวดาดิีเนี่ยซ่ที่นี่ก็บ้าอุดตัตก่หลอตีลอเช่คือเด็กไปยออับบบ้ามุบ้าดาสิเนาะก็บ้ากระโตตาไม่ตาโตเนาะเลือคือเดกยอพสกเวพินิสสิบ้าก็บ้าทอพ้าสาวอกผดาสู้ออกขนูดอตาโกโมละอาการแกบุกแกโพลตากะตรอเชื่อกวฬาสแกมเมอร์สิห ကဘမတက ोटा ကကပါဒိနိလောလပုခိနေမဝီတမိလောဒေဝဒနောတာခုသနေကဲထောပဲတက ोटा ခေဒီအိမိတေဒီပဲပတ်တော်အကစေညာဝဲနောတပတ်ထွယ်ပခါတတတိပခါလည်းယူကောရပါပတ်ဒုစုဒုကမောဒီဥဒတာဒီသောခပုဒိယနိထိရနောတာခုသနေမဝဲချွတ်ချွတ်ရမဝဲတသိနောတာလန်နုလုပဖောလာအခုသနေတာကေတကလိုဝဲနအလုတို့စစ်ကောလ ทกตากตเลอเปบ้ามูบดาละเมสุสิทธเดีต่อสดเนาะจะนอนเดเตวดอาิกินนโยอับปลบ้ามูบดาขวนาสิทเนมือราสาสิญาเรสาดอชิตูเนี่ยรอบาษาตนาเก็ลามเลยเอาไว้ไดเกนิเวชิตูอาแปลกะไรชเนีออาว้สาะมุเตวเนาะดม่เตบาดอะตอที่ไลุยที่ที่นเตวได้ ควาตรูคิดว่าเหลอเมียวดีเลอรามตรีหรือป่ะเนโดนิบัตตาควาดแขวนหลอที่หลอเชเลดีเคบีเอดาบีซีเอฟหลอที่หลอเชตบลอลาลาเลอปรามะมูมะปรสะปรีเนปฏิมาปาดูกะบระตะดะมือเนาะปราปารีปาบาเวหลอเนมิเลเชกเลติ๊กต็อกเนี่ยนี่กะที่เวดานี่หลอเนาะแต่เวดาดิเนอะขุซาเนกอจอเต๊ะสิกอกระควาลโลเวดาตรูกระพ่อรอจื้อดาตรูอะเปโด đó cơ mà về thì đó Korea mà Đã này, bám chặt đi lẽ, ta quẹt ta khé kéo ra, nó học khu đó bé hết số hết cái món này, nó cơ lên nó nó cái bát đó nên nó phá, nó xíp phá lên ta quẹt đi cái ta rồi có chỗ té hoa sẽ có, nó ô đồ ta quẹt ta nhớ, nó nó năm mà ดลนมาตบล็อกคนนีัวละกดูด้วยสิคนาตอ่ะอุละปัวกที่เดินนล่บ้ามัตะดูเลเกลีเม่เวลากอจาเตะพอลุนเยไม่เกลี่ยดูอุราตะกอตะแครคนนีนัก็บ้านแหลกคอนโทรลนัก็บ้านแลนึกงบมาตะกนดาเาวสิอมตมาตะกนอะานกันเอุรตะสุตะกามอลนีก็เลยหนึกงขเดินนัประสาสพอดีพอดนบประปัจจุบเกลี่ยมาหาว่ากูสแกมอะไรคี้นี่น้มาออดสินี่ล่ะเนาะเอาเวลาเนี่ยไม ู้ช่วยสตราจารลลิตาหันวงอาตาเ้กูใหภาวิรปชุดนแเตวานั่นเมตตามาดินีบานีตาหาคือหากอดตาเบอรบสซีน้แง่แมือเตมือนันแม่เตมือนันาตะเชลที่ก็ค่ะเมึยาบ้าแต่ตาดนเปล่าที่พวกก็โพแลวมื่อกว่าก็จอเตะผู้สิพักับบาตาชอบตีมานนาะดอกกับตาลิตรลออาการลึกลึละอบบนี่เนน အခုဒါနော်ဘဘကွာတီဆိုကမူကေနော်တဘလုကပါတမေထဲလာမတိပါကမ္ဘောဒီးယားမိကေအရာမတိမိကေတီကိုခုနာသီဘာကဘမ်မာတာတက်တက်ဖိဖိနိလောနော်တေဝဒာဒိန်းနိပတနနော်မာတာတက်တက်ဖိဖိလီဘာသတနာကေပွာဘဘမဘဒလာအဘူဝတီဒတာလာကေထော့စစ်တဖိုက်နိအဝေဒာ สอดอ้มาว่าแม่ยเนีแกนอชาเปืออกดินี่รอเอาไว้ได้เดยกระเตมมาไปหรอเนาะแกก็กระทอดเล้ออากูสานีโจอาเปล่าบามูบาดาสิ้นอก็บ้าอ้ดอตาเี่เรอตากะลือก็บานูอเราเตเธอผ่านดูแลตาบราเซ่กตาเกลวัยก็กะปาดเด็ดิี่ตอลกสิเธอเวด้าตาโกตาเขกไข่กระหล่อมมากุยเวด้า ကကတကွေဝရဖဲအထိုဖဲကလေနော်တမီလာဘွာချိုကေတဲ့ဒူအပါရာခလလောတဲ့မာကေလေဟီဒီတော့ပြန်လဲခေါတာရှိတနော်နိတရေတဲ့ဝရနော်ကပတ်မန်နောရှလာကလေဖဲထိုဖဲကလေအဝဲဒါနေဒေါက်တာလာလ ిత ာအန်ဝုံအတားဟဲကူဝရပဒုနီလောနော်ကိုချိုကလေလဲသော်လဲသော်ခုခုစုတာမနပတ်တော့ပေရတားယူကြပါကေတာဘ